เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูก ทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Tower of Fantasy Yulgang Global m i a โฟ เอ สาม Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ
เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Torchlight Infinite นะครับ ซึ่งนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Open Beta เรียบร้อยนะ ในส่วนของ store ไทยนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บน พี ซี เลยนะ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับคนที่สนใจตัวเกมมาพร้อมกับภาษาไทยด้วยนะ แต่ว่าแปลไม่ค่อยเอ่อดีเท่าไหร่นะครับ สู้ในส่วนของ Undecember ไม่ได้ ซึ่งเกมนี้นะครับมันจะเปิดมาพร้อมๆกันกับเกม Undecember เลย ก็คือวันนี้แหละนะครับผมอ่ะเป็นแนว Hack and Slash เนาะใครสนใจก็เชิญโหลดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่านะครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกตามนี้นะครับจะมีอเมริกายุโรปแล้วก็เอเชียครับแนะนำว่าให้เลือกเป็นเอเชียนะเพราะว่าถ้าเกิดเลือกเซิร์ฟอื่นเนี่ยมันอาจจะ delay ได้นะครับมากดเข้าไปดูนะครับผมอ่าตอนแรกเนี่ยอ่ามันจะมีให้เรามาทำการเลือกในส่วนของตัวละครก่อนนะครับก็คือสายอาชีพต่างๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรากดเข้ามานะอันนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมได้ทำการลองเล่นไว้ก่อนหน้านี้นะครับเป็นสายเวทอะนะนะครับอ่ะกดเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วก็กดบวกครับผมนี่มันจะมีให้เรามาเลือกเอ่อห้าสายด้วยกันนะครับตามนี้เห็นไหมอ่ะกดข้ามไปนี่ครับอ่าเริ่มแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับสายเอ่อดาบสายดาบเออนะครับผู้บ้าคลั่งนะครับผมโอเคต่อไปนะครับนี่ครับตรงนี้อ่าอันนี้จะเป็นสายปืนนะครับผมตามนี้เลยนะสายปืนก็เล่นมันดีนะนะครับเออก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนเนาะนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นสายเวทเนาะตรงนี้เป็นสายเวทนะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นเอ่อเวทไฟกับเวทน้ำแข็งด้วยนะครับเออตามนี้นะต่อไปนะครับอันนี้ครับอ่าจะเป็นเหมือนแบบเฮ่งเจียนะนะครับผมเนี่ยไอตัวนี้นะครับก็เวทเหมือนกันนะนะครับก็ลองมาเลือกดูแล้วกันนะครับผมโอเคต่อไปครับนี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างง่ายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าอ่าเรายืนอยู่เฉยๆแล้วเราก็แบบเสกพวก monster หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เป็นฝ่ายของเราอ่ะเอาไปต่อสู้ได้นะครับผมประมาณนี้นะโอเคตามนี้นะครับในส่วนของตัวเกมเนี่ยเวลาที่เราทำการเอ่อเลือกตัวละครแล้วนะครับถ้ากดถัดไปปุ๊บนะครับมันจะมีตั้งชื่ออะไรนิดหน่อยแล้วก็ไม่มีให้เราไปทำการปรับแต่งหน้าตาตัวละครนะก็คือเป็นการเลือกแล้วก็เข้าไปข้างในตัวเกมเลยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมผมนะครับผมเนี่ยก็คือตัวนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันด้านในดีกว่านะครับว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ เข้ามาด้านในตัวเกมแล้วบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นในตัวเมืองนะครับ แล้วเราก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยที่กำลังออนไลน์อยู่นะครับ เราสามารถที่จะกดติ๊กที่ตัวละครเขาได้นะ แล้วเราสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับว่าเอ่อเขาใส่ของอะไรอยู่นะครับ แล้วก็เลเวลเท่าไหร่แล้วประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของภาษาไทยที่มันแปลเข้ามาเนี่ย มันอาจจะยังแปลไม่ได้สมบูรณ์มากมายนักนะครับผม เพราะว่าเอ่อผมอ่านดูแล้วบางทีเนี่ยมันเหมือนกับแบบ Google Translate แปลมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในเกมประมาณนั้นนะครับผมเออเนี่ยเราสามารถที่จะแชทส่วนตัวได้นะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนได้ เพิ่มในบัญชีดำได้นะครับ แต่จากที่ผมลองเล่นมาจนถึงเลเวลสิบเจ็ดเนี่ยเอ่อผมยังไม่เห็นว่ามันจะชวนเพื่อนเข้าไปต่อสู้ด้วยกันได้นะนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ่อมันจะมีเพิ่มได้ตอนไหนหรือว่าไม่มีก็ไม่รู้นะครับ ก็คือมันเล่นได้คนเดียวนะตอนนี้นะครับ เวลาเข้าไปต่อสู้ผ่านด่านนะนะนะครับผมและอันนี้เนี่ยในส่วนของตัวเกมนะครับมันก็จะมีแบบว่าเอ่อ quest ต่างๆเนาะตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับ เราสามารถกดติ๊กทีนึงนะครับ แล้วมันก็จะมีเอ่อเนี่ยลูกศรแบบนี้ครับ ชี้ไปนะครับว่าเราต้องไปเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวไหนนะครับผมแล้วเราก็กดติ๊กเข้ามาคุยกับเขาได้ แบบนี้ครับผมกดติ๊กไปเนี่ยเป็นการรับ quest อะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยอันนี้ผมได้เอ่อ skill ใหม่มาเป็นของรางวัลเนาะนะครับผมผ่านด่านมาแล้วมันก็จะให้เรามาประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าเกิดเจอแสงวิบวับแบบนี้นะครับกดเข้าไปชนได้เนี่ยมันจะมีบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ลองอ่านดูแล้วกันนะครับอ่าโอเค ทีนี้มันจะมีลูกศรชี้เห็นป่ะเนี่ยตรงแผนที่นะครับว่าจะต้องให้เราไปทำ quest อื่นๆต่อแล้วประมาณนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู quest หน่อยแล้วกันนะครับมาอ่าไปเลยครับมาตรงนี้ครับผม อันนี้จะเป็นการไปต่อสู้ผ่านด่านละนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้นะสาย auto นะครับ ก็น่าจะไม่ชอบใจ เพราะว่าเกมนี้มันไม่มี auto นะครับ จะต้องเล่นเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ <laughs> ส่วนสายที่แบบว่าชอบแบบเอ้ยไม่ชอบ auto อยู่แล้วนะครับ ก็จะน่าจะถูกใจนะครับสำหรับเกมนี้เนาะอ่าโอเคกดไปลองไปเอ่อต่อสู้ดูบรรยากาศหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่าแล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับว่านะตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บนเวอร์ชัน พี ซี นะครับภาพมันก็จะออกแบบว่าสวยๆหน่อยมาครับเนี่ยบรรยากาศต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วก็กดใช้ skill ไปเลยเนี่ยเห็นปะอ่านี่ครับกดยิงๆใส่ไปนะครับสังเกตว่าตัวละครของเรานะครับผมจะมีในส่วนของเลือดเนาะนะครับเลือดตัวละครเราจะเป็นสีเขียวนะแล้วก็ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยนะครับจะเป็นเกราะนะครับส่วนสีน้ำเงินนะครับจะเป็น mana นะครับผมเนี่ยฮะอ่ะก็ต่อสู้แบบนี้นะครับผมนี่มี skill ให้กดใช้นะครับผมกด Q กด W E R อะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆกับการเล่นเกมแนว MOBA ใน พี ซี เหมือนกันนะครับจะเป็นประมาณนี้แหละมุมกล้องก็ตามที่เห็นเลยนะครับแล้วก็เวลาเราโจมตีพวกศัตรูเหล่านี้เนี่ยนะครับบางทีมันก็จะมีของ drop มาให้เรานะครับผมอาจจะมีของขาวของฟ้าของม่วงอะไรเงี้ยของส้มประมาณนั้นนะครับต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับมันจะได้ในส่วนของค่า อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นค่าประสบการณ์ด้านล่างนะโอเคโอ้ยเราต้องเข้าไปตรงนี้เหรอโอเคกดเข้าไปเลยแล้วกันอ่าบางด่านเนี่ยต้องบอกเลยว่าการสู้กับบอสเนี่ยโอ้โหยากมากนะครับสู้กับบอสโคตรยากเลยนะครับบางด่านอุ้ยเดี๋ยวผมมาชนตรงนี้ก่อน ปึ๊บโอเคเรียบร้อยเฮ้ยไอตัวนี้ตูม อ่าต้องบอกเลยว่าเกมนี้นะครับ skill มีโคตรเยอะทุกคนเดี๋ยวผมกดมาให้ดูก่อนแล้วกันเนี่ยฮะกดเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็ดูที่ skill นะอ่ามันจะมี skill นะครับให้เราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้เยอะมากๆนะครับไอช่อง skill เนี่ยมันจะค่อยๆปลดล็อกนะครับตามระดับเอ่อเลเวลของตัวละครเนาะนะครับอ่าสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะดูช่องนี้แล้วกันนะครับกดเข้าไปนี่ฮะแล้วก็กดเปลี่ยนนะครับมันจะมี skill ให้เราเลือกเปลี่ยนโคตรจะเยอะดูดิ skill มีแบบโอ้โหน่าจะเป็นร้อยอ่ะนะครับดูดิเห็นป่ะนะครับมันจะค่อยๆเอ่อปลดล็อกมานะครับแล้วก็ให้เราเลือกใส่ได้นะครับว่าเราจะใส่เอ่อ skill แบบไหนยังไงนะครับเนี่ยฮะดูดิเราจะเลือกใช้ skill อะไรล่ะลองอ่านอ่านดูแล้วกันนะครับคือนะตอนนี้ผมก็กดใช้ skill ไปแบบมั่วๆอยู่นะครับเพราะว่าคือมันเยอะจริงๆอ่ะนะครับผมมันอ่านแบบโอ้ดูดิเนี่ยก็ลองมาอ่านอ่านดูแล้วกันนะครับประมาณนี้นะนี่คือในส่วนของ skill แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาแบบนี้นะครับแสดงว่าเราสามารถอัพ skill ได้แล้วนะครับเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็เข้ามาทำการอัปเกรดตัว skill เนี่ยแบบนี้นะครับเพิ่มความสามารถเข้าไปหรือว่าถ้าเกิดเราไม่กดเข้าไปตรงใน skill ก็ได้นะกดเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะมีแจ้งอยู่นะครับว่าเราจะควรอัพอะไรบ้างนะครับเนี่ยอันนี้ก็ให้เรามาอัพตรงนี้นะครับอัพความสามารถเพิ่มเติมของตัวละครเนาะนี่ฮะผมจะอัพอันไหนดี เดี๋ยวก่อนอันนี้อันนี้อันนี้อัพได้ครับอ่าค่าความเร็วโอเคเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ ปัญญาปัญญาคืออะไรวะไม่แน่ใจ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน damage น้ำแข็งไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ อ่าอันนี้ครับอ่าอัพไปนะครับเนี่ยก็ลองลองมาอัพอัพดูนะนะครับอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเราค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะประมาณนี้นะครับผมอย่าลืมมาอัพด้วยนะเนี่ยมันมีอะไรให้เรามาทำการอัพค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับระบบสัญญาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันเดี๋ยวลองเอ่อต่อสู้ก่อนแล้วกันนะการใช้สกง skill นะครับประมาณนี้นะกดได้นะครับกด E R อะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อตัวละครเราตายนะถ้าเกิดว่ามันตายนะครับมันจะสามารถเกิดใหม่ได้ด้วยนะครับผมเออโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตายให้ดูเลยแล้วกันไหม เออนะครับลองดูว่ามันจะตายไหม เนี่ยฮะ โอ้ดูไม่น่าตายนะ เออตายตายอยู่ตายอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองตายให้ดูว่ามันจะเป็นไงนะครับพอมันตายแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถกดฟื้นคืนชีพได้นะครับผมโอ้แต่กว่าจะตายก็นานเหมือนนะเนี่ยเนี่ยครับอย่างนี้อ่าเนี่ยกดคืนชีพในจุดเดิมได้นะครับซึ่งนะตอนนี้จากที่ผมลองนะเอ่อตอนแรกผมจะมีไอ้เจ้านี่ครับเอ่อเหรียญคืนชีพเนี่ยมีอยู่ยี่สิบอันนะครับจากที่ผมลองกดคืนชีพเป็นสิบ สิบครั้งแล้วยังอยู่ยี่สิบอันเหมือนเดิมแสดงว่ามันบั๊กหรือเปล่าหรือว่ามันให้เรากดเอ่อเกิดได้ตลอดเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะนะเออใครรู้ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดนู้นนะเนี่ยจัดการกับพวก monster ก่อนแล้วกัน อุ๊ยไอตัวนี้ไม่ธรรมดาว่ะเออสามารถกด dash ได้นะครับ skill dash หรืออะไรต่างๆมันก็มีให้เรากดใช้อยู่นะครับ อ่ามันมีพื้นที่ให้เราสำรวจค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เดินสำรวจให้เยอะๆแล้วกันอุ๊ยมีของม่วง drop มาโอเคนะครับอ่าแนะนำว่าการสำรวจเนี่ยให้เราเดินสำรวจให้ครบทุกพื้นที่นะเพราะว่าเอ่อแผนที่มันค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยบางทีมันมีของอะไรให้เราไปสำรวจอยู่อ่ะก็อย่าลืมเข้าไปแบบสำรวจให้มันครบแล้วกันนะครับเออประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะจัดการมันนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ย ตูมเรียบร้อยอ่ามาดูกันนะครับว่าไอของที่มัน drop มาให้ผมเนี่ยนะครับเรากดเข้ามาดูนะมันจะมีของม่วงใช่ป่ะเนี่ยของม่วงมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็นของทองอ่ะมันก็จะเป็นเอ่อแบบนี้เหมือนกันนะครับเหมือนจะเป็นการสุ่มนะครับสุ่มความสามารถของเอ่อ item ต่างๆออกมาให้เนี่ยอย่างนี้ครับอันนี้คือของดีแล้วก็เลือกใส่ได้เลยนะครับผมใส่อันนี้นะแล้วก็เอานี้มาเปลี่ยนใส่อันนี้ดีกว่านี่ครับโอเคจัดไปแล้วก็อื่นล่ะ อ่ะอันนี้ก็ของดีกว่านะครับจัดไปใส่ครบเอ่ออันนี้เราต้องเลือกนะครับว่าเราจะเอาอันไหนระหว่างเอ่อไอตัว damage damage เขียนเป็นดาเมาเฉยเลยว่ะ <laughs> แล้วก็อยู่รอดนี่น่าจะเป็นเลือดนะครับอ่าแล้วก็ดูเอ่อยิบย่อยอื่นๆนะเพราะว่ามันจะมีบอกอยู่นะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยหลบหลีกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าอันนี้หลบหลีกน้อยมากนะครับก็ลองเอ่อชั่งใจดูแล้วกันว่าจะเอาอันไหนนะครับเนี่ยอ่ะโอเคปึ๊บ โอ้ยมีโล่ด้วยนะว่ะเมื่อกี้เนี้ย เอ่ออันนี้เป็นโล่อันนี้น่าจะดีกว่านะ อ๋อถ้าเกิดเราใช้โล่ปุ๊บนะครับมันจะเอ่อเนี่ยเอาอาวุธออกนะครับผมกลายเป็นใส่โล่แทนเออแต่ว่าโล่ก็อัตราการบล็อกก็เยอะเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวอ่ะใส่เข้าไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมลองโจมตีดูนะว่ามันจะเป็นไงนะครับ <laughs> เออเอ้ยแต่ผมได้ไอ้เจ้าเนี่ยเกาะนี้เพิ่มเติมมาเยอะนะนะครับได้เกาะมาเพิ่มเติมเยอะเออน่าจะโอเคอยู่นะครับผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็เออผมเอาบรรยากาศการต่อสู้ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะในส่วนตรงนี้นะครับและทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะกลับเมืองใช่ปะเราสามารถกดเข้ามาดูตรงนี้นะขยายขึ้นมาแล้วก็มาที่อันนี้ครับกลับเมืองครับผมนี่ฮะปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็สามารถกดกลับเมืองได้เลย นี่เห็นไหมอ่ะเรียบร้อยวาร์ปกลับได้นะครับไม่เสียอะไรด้วยนะทุกคนเออถือว่าโอเคเลยเนี่ยเห็นปะกลับมาในเมืองแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราจะกลับไปจุดเดิมก็ได้เนี่ยเราก็มาวาร์ปตรงนี้ก็ได้นะครับผมแค่นั้นเองนะประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเอ่อในส่วนของเมนูหน่อยนะครับกดขยายขึ้นมาเมนูตัวเกมก็จะมีเมนูกระเป๋าเนาะอันนี้นะครับแล้วก็เมนู skill นะครับ skill ผมก็พาเข้ามาดูแล้วใช่ปะนะครับแล้วก็สามารถมาอัพสกง skill ได้แล้วก็สามารถมาเออเนี่ยใส่ช่อง skill เพิ่มเติมเนี่ยเห็นปะมันมีช่องปลดล็อกเพิ่มเติมมาแล้วก็มากดเลือก skill ใด skill หนึ่งใส่เข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้มันแบบว่าเออดูดีขึ้นนะครับโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นนะครับความสามารถก็จะเอ่อเพิ่มเติมขึ้นมานะโอเคเนี่ยเห็นปะผมยังไม่ได้ใส่อีกหลายอันเลยอะนะครับก็มาเลือกเลือกใส่แล้วกันเนี่ยผมไม่รู้จะใส่อันไหนอะว่ามันมีให้เราเลือกหลายอันมากๆเลยอะทุกคน โอเค เลือกใส่ไปก่อนแล้วกัน อ่า เอ้า เฮ้ย อันนี้ อ๋อ กดใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมติดตั้งนะ ลืมไป เออ ลืมเรื่องมาแล้ว เออ ไม่ได้ติดตั้งนะครับ โอเค อันนี้ อ่า อันนี้ก็อัพได้ จัดไปนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพรสวรรค์นะ เนี่ย พรสวรรค์ผมก็พาเข้ามาดูแล้วเนาะ นะครับ ก็จะเป็นการอัพ เอ่อ ความสามารถเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ต้องมีแต้มด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็อันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคุณสมบัติเนาะ ตัวคุณสมบัตินี้ก็จะเป็นการแบบว่าเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเรานั่นแหละนะครับ เนี่ย แล้วก็มาเลือกไว้นะครับ แล้วก็กดเลือกนะ ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับผม ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นสัญญานะครับ นี่สัญญาก็คือ เอ่อ ไอ้เจ้าตรงนี้นะครับ เราจะได้มาจากการแบบว่า เอ่อ ทำการสุ่มมานะครับ ผมก็ได้จากการสุ่มมาในสุ่มฟรีผมก็ได้มาแล้วนะครับ มันจะไปช่วยเราต่อสู้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหลากหลายตัวนะ เห็นป่ะ นี่ครับ อืม แต่ดูเหมือนว่าเสียงไอ้เจ้านี่มันจะดังๆว่ะ เออ ผมพยายามลดเสียงแล้วมัน มันไม่ได้อะ นี่ฮะ อ่า เห็นไหม มีหลายตัวเลยนะครับ แต่ละตัวก็ความสามารถไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็จะมีลายแฟชั่นนะครับ ไอตัวแฟชั่นเนี่ยก็ณตอนนี้มีแค่นี้นะ เนี่ยแฟชั่นชุดนะครับ ผมจะเป็นชุดที่ให้เราใส่นะครับ แล้วก็มี skin อาวุธนะครับ นี่เป็นไง อ่า แล้วก็เอฟเฟกต์อาวุธนะครับ นี่ครับ จะเป็นสีแบบนี้ อ่า เอฟเฟกต์ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้านหลังนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป ดูดิ อ่า ใครเป็นสายเติมก็จัดไปนะครับ ปีกปีกอะไรพวกนี้ เอฟเฟกต์รอยเท้านะครับ นี่ฮะ อ่า เวลาเราวิ่งเห็นไหม นี่ อ่า เท่ เอฟเฟกต์ร่างกายแบบนี้ก็มีครับ นี่ครับ เป็นไง อ่า เอฟเฟกต์ teleport นะครับผม เออ มีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกันนะครับผม โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นเอ่อกาชานะ เราลองกดมาดูกาชาแล้วกันนะครับ นี่ฮะ อ่า ในส่วนของกาชาเนี่ย ก็จะมีหลายตู้เลยนะครับ ดูดิ เห็นไหม <laughs> ผมไม่รู้จะเลือกตู้ไหนวะนะครับ เดี๋ยวผมมาเลือกอันข้างอันแรกๆเลยแล้วกัน อันนี้นะ แล้วก็กดสุ่มไปสิบครั้งเลยนะ มาครับ ลองดูว่าผมจะได้อะไร มาแล้ว ปึ๊บ อุ้ย มีสีม่วงๆด้วย มาครับ อันนี้กดข้ามไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจลุ้น ไหนอ่ะ อ๋อ สีม่วงคือตัวนี้เหรอ โอ้ ตัวซ้ำเฉย โอ้ อะไรวะเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดเราจะกดเปิดต่อยังไงเนี่ย อืม จะต้องใช้ หนึ่งพันหกร้อย อัน อ๋อ คริสตัลอันนี้นะครับ โอเค ผมมีคริสตัลไม่พอนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของการเปิดกาชานะครับ แล้วเมนูอื่นๆเนี่ย แล้วก็ลองกดเข้ามาดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับ ก็จะเป็นเอ่อรางวัลนะครับ ที่เราจะได้เนี่ย ผมยังไม่ได้มากดรับเลย เห็นปะนี่ฮะ ก็มากดรับๆให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับ อ๋อ นี้ เอ่อ น่าจะต้องเป็นการเติมเงินปะวะ อ๋ออันนี้ได้อยู่ได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นสีทองทองเนี่ยน่าต้องเติมเงินเข้าไปนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ อ่าโอเคเพราะว่ามันกดรับได้แล้วอ่ะเนี่ยแล้วก็มารับเสร็จใช่ป่ะแล้วเราก็คือมาปลดล็อกของรางวัลจากด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านบนก็คือของสายฟรีอะเนาะนะครับส่วนด้านล่างก็น่าจะเป็นสายเติมนะนะครับผม อ่าเนี่ยฮะมีของให้เรามาปลดล็อกเพียบเลยนะครับโอเค
Oh, how I thrive on the
อ่าต่อไปนี้คืออะไร อ่ามาดูนะครับนี่ครับมันก็จะมีให้เรามารับด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเข้ามาตอนแรกเนี่ยตัวเกมมันจะมีแจกของเอ่อนี่ครับตรงอีเมลตรงนี้นะครับแจกให้เราละนะครับผมก็อย่าลืมมารับด้วยนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของตัวเกมนะนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับเมนูอื่นๆที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับยังไงก็ลองเล่นไปเรื่อยแล้วกันผมอาจจะเอาเมนูต่างๆให้ดูไม่หมดนะครับยังไงก็ลองเข้ามาดูเองแล้วกันนะนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะไว้ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับไปละสวัสดีทุกคนครับ